รถยนต์เนี่ยถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะเหมือนเลี้ยงหมาเลยนะพามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เอ่อเหยียบม้วนเดียวสัก ห้าสิบหกสิบโลร้อยโลนะกลับมาวิ่งในเมืองนะรู้เลยครับวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นโลแต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆมีโอกาสได้ไปลองรถนะครับก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหมเครื่องแน่นไหมสะอึกไหมสำลักไหมนะครับเครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ